กองฟาง บ้านเทิงเอามากองไว้ค่ะ แต่ว่าบ้านใต้มาเก็บเห็ด เห็ดเฟือง ได้แต่ดอกงามๆเด้อ มาดอกโพดดอกโพค่ะ เห็ดอีหยังนี่ พู้นนะ ดอกบักใหญ่หนึ่ง บ่อยู่ข้างกอไผ่ความหมานความปังเป็นของเราอีกแล้วค่ะ อันใดมันเป็นของเฮาเฮาก็สิเห็นค่ะ อิหยังก็ตามเนาะ เห็ดงามๆเลยจ้ะ เห็ดปวกจิกค่ะ มาเก็บนำกันเด้อ พู้นนะยาวไปเลยค่ะ เดี๋ยวค่ะเบิ่งยาวๆไปเลยค่ะ เดี๋ยวสิเก็บไปให้เบิ่งค่ะ เห็ดจ้า เห็ดปวก เห็ดปวก มาเก็บเห็ดปวกนำกัน